คือบางคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมเกมมันอัปเดตตั้งแต่เลขวาแล้วทำไมผมไม่เล่น คือเหตุผลนั้นง่ายมากเลยคือ ผมลืมนั่นแหละครับ เหตุผลแค่นั้นแหละครับ แต่ผมก็แวะมาดูแล้วแหละ แต่คือผมไม่ได้อัดในประเด็น ซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ถึงเกมดังจังวะแป๊บนึงนะ คืออัปเดตนี้จะมีตัวใหม่มาทั้งหมด 3 ตัวคือ ตัวกิจกรรมคริสต์มาสอะที่เป็นแบบการเอาตัวละครเก่ามารีมูฟเป็นแบบฉบับอีเวนต์เนี่ย มี 2 ตัวก็คือตัวไหนบ้างนะลืมแล้วเราจำไม่ค่อยได้เหมือนกันแหละ มีตัวอะไรบ้างมีซินมีไอไททันทีแมนแจ็คกันนอแล้วก็ MJ Toilet ส่วนไอซินิเตอร์นี่ตั้งแต่ patch ที่แล้วเนี่ย แต่ผมไม่รีวิว 3 ตัวนี้นะ ผมขอย้ำก่อนพอ เนื่องจากว่า 3 ตัวเนี้ยมันอันนู้นไม่มี skill อะไรใหม่เนี่ย แล้วก็พวก skill EVO แล้วมันก็ไม่ใช่ของใหม่ด้วย ผมก็เลยขอเนี่ยไม่รีวิวนะครับ เพราะนู้นมันไม่จำเป็นมาก อย่างตัวพวกนี้ผมรีวิวหมดแล้ว ผมก็เลยอันนู้นขอเนี่ยไม่รีวิวด้วยกันนะ โอเคนะตัวเข้าใจตรงกลางนะครับ ตัวจะเข้าใจตรงกลางเนี่ยส่วนบางคนอาจจะสงสัยว่าผมหายไปไหนเหตุผลที่ไม่มาอัด ไม่มาทำรีบๆทำคลิปก็คือ มัวแต่ไปเล่นไอกัดไอแมพพาวเดอร์หาวิธีเล่นอยู่ ตอนนี้คือเข้าใจด่านอะไรหมดแล้วเนี่ยเหลือแค่อัดคลิปอย่างเดียวแต่ต้องไปลบไอคลิปเก่าก่อน ที่ผมอัดเอาไว้แต่ไม่ได้ใช้เพราะนู้นไม่เข้าใจกับวิธีการเล่นของด่านที่ คือด่านนั้นมันสู้ชีวิตมากเลยเว้ยให้ผมพูดตรงๆเลยปะคือแบบโอ้ผมขอไม่บรรยายแล้วนี่เขตผมมี310โคตรเยอะงั้นก็ขออนุญาตเงียบยาวเลยนะเพราะผมจะฟาร์มทำไม skill ไม่โดนเลยวะไปตามแลบ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes.
Tonight, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
ได้มาแล้วครับ Watchman of Doom ก็คือ Titan TV Man ร่างอันเนี้ย ร่างที่ลอยปรสิตนั้นสิ่ง ซึ่งผมจะไม่อีโวก่อนนะ ผมจะรอตัวใหม่ที่ต้องใช้เขตของนัดเชตอีโวสัปดาห์หน้าอีกที แล้วผมจะตั้งชื่อคลิปประมาณว่า ตัวอีโวจากเขตดัชเชสเนี่ยพอผมขี้เกียจฟาร์มเพิ่ม มันเหนื่อย โอ้โหเท่โอ้เร็วโคตรเร็วโคตรเร็วโคตรโอ้โหแรงมาก โอ้แล้วแรงมากแรงมาก โอเค คอสเพย์กลายเป็นยาสปีด ตัวพี่แกโล่งไปเลยว่ะ มันพี่แกกลัวไม่โดนนี่ โอ้โหมันไปเก็บกดมันไปเก็บกดโอ้โหแรงแรงแรง ตัวที่ skill นี้นั้นจะเป็นแอปโตเอฟเพิร์น่าจะเป็นการระเบิดอะไรทำนองนี้ เดี๋ยวผมอาจจะขึ้นภาพมาให้ดูนะแป๊บนึงนะ ส่วนนี้คือ skill ของเจดัชเชนะคอยดูนะ สกิลเหมือนเดิมแต่เพิ่มความสวยงามแล้วก็มี เอ๊ะ หรือว่ามันกากลงวะ ปล่อยเจดัชเชสตัวก่อนที่มันเลเวลประมาณนี้เนี่ย มายิงเลเซอร์ คือไอ้ damage ที่คุณเห็นเนี่ย damage tier 6อะ มันไม่ใช่อันนู้นนะ รวมทั้งหก รวมทั้งสี่อะ ได้หกนะ มันรวมอันนู้นนะ เส้น damage ละหกเนี่ย เมื่อกี้สี่เส้นก็เท่ากับ เท่าไหร่นะ 4 6 4 6 24 และตัวเก่ามันอันนู้นแปดเส้นไม่หนักกว่าเหรอ เออ กากกว่าเจ้าของเกม โคตรกากของแค่นี้ แต่เพิ่มเอฟเฟกต์กับสกิล Q มาให้มันทำ damage ได้โหดขึ้นก็ถือว่าดูดีนะสำหรับผม แต่อาจจะมีคลิปเอา Watchman of Doom เอาไปตีไอ้เจดัชเชส เดี๋ยวลงหลังจากคลิปนี้ลงนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ